องค์ประกอบหนึ่งของการ์ตูนแก๊กที่ขาดไปไม่ได้เลยก็คือการล้อเลียน parody สื่ออื่นๆนะครับและแน่นอนว่าชินจังเนี่ยก็ถือว่าเป็นการ์ตูนแก๊กที่มีการ parody ล้อเลียนสื่ออื่นๆอยู่เยอะมากนะฮะมีตั้งแต่ระดับเบาๆแบบว่าอ๋อสงสัยเลี่ยงลิขสิทธิ์มั้งไปจนถึงระดับโหพี่เอามาทั้งอย่างนี้เลยเนี่ยซึ่งทุกครั้งที่โผล่มานะฮะมันก็สร้างไวรัลหรือ impact ให้กับแฟนๆการ์ตูนเยอะมากเพราะงั้นก็มาดูกันขำๆดีกว่าว่าชินจังเนี่ยเขาล้อเลียนเรื่องอะไรไว้บ้างโดยขอเริ่มในหมวดหมู่ที่ล้อเลียนพวกสื่อที่เป็นอนิเมะมังงะก่อนแล้วกันนะครับอันแรกก็คือนูแปงที่สี่ที่อันนี้มันชัดเจนเลยว่าล้ออนิเมะมังงะที่ชื่อจอมโจรลูแปงที่สามผลงานสุดโด่งดังแน่ๆอืมในไทยไม่แน่ใจว่ามันดังไหมนะแต่หลายคนน่าจะเคยเห็นมาบ้างแหละเรื่องราวก็เป็นแบบลูแปงจอมโจรเข้าไปขโมยสมบัติลึกลับกับเพื่อนร่วมทางอีกสองคนรวมถึงมีตัวละครสาวสวยที่ดังมากๆอย่างมิเนะฟูจิโกะคอยโผล่มาเป็นมิตรหรือไม่ก็เป็นโจรมาขโมยของจากลูแปงอีกทีนึงรวมๆก็คืออนิเมะสไตล์จอมโจรที่เรารู้ๆกันนั่นแหละทีนี้สำหรับของเวอร์ชั่นชินจังนะครับจะโผล่มาครั้งแรกในฉบับรวมเล่มภาษาญี่ปุ่นเล่มยี่สิบหกของไทยก็เล่มสิบเจ็ดซึ่งตัวละครชินจังเนี่ยก็จะแต่งตัวแบบลูแปงที่สามเลยมังงะจะใส่ชุดสูทสีแดงในอนิเมะจะใส่สีเขียวแถมยังมีจอนอีกแต่ถ้าว่าในเรื่องชินจังเนี่ยไม่ใช่การ parody แบบธรรมดาธรรมดาแต่เขาเล่น reverse เลยก็คือแทนที่ใช้ตัวละครชินจังที่แต่งตัวเหมือนลูแปงเนี่ยเป็นโจรขโมยของแต่อาจารย์คนวาดก็เปลี่ยนให้ชินจังเนี่ยเป็นนักทวงคืนของที่ถูกขโมยไปแทนคือมีการเล่า story เลยนะว่ารุ่นทวดของนูแปงเนี่ยนะนั่งข้างคนที่ชอบขโมยยางลบดินสอเพื่อนๆพอนูแปงเห็นเนี่ยก็ไปเอาของมาคืนจึงทำให้ตระกูลเนี่ยยึดอาชีพนักทวงคืนของมารุ่นสู่รุ่นจนมาถึงรุ่นที่สี่ก็คือตัวละครชินจังตัวหลักนั่นเองเนื้อเรื่องภาพรวมของซีรีส์ parody อันเนี้ยก็จะเกี่ยวกับนูแปงเนี่ยไปทวงคืนสิ่งของต่างๆเช่นทวงคืนความทรงจำทวงคืนขวดซอสสมบัติของตระกูลอะไรเหล่านั้นกับคู่หูที่ชื่อฟูจิมิเนโกะที่ก็เอาชื่อมาจากมิเนะฟูจิโกะของเรื่องลูแปงมาสลับตำแหน่งกันนั่นแหละแถมบางตอนก็ไม่ได้ล้อแค่ลูแปงนะอย่างในเล่มยี่สิบแปดเนี่ยก็มีล้ออีกเรื่องซ้อนเลยก็คือจะมีจอมโจรสามสาวพี่น้องที่ใช้ชื่อว่าแคสแฮนซึ่งก็คงจะล้อแคทไอส์พยัคฆ์สาวสามพี่น้องจอมโจรคนวาดคนเดียวกับซิตี้ฮันเตอร์มานั่นแหละเรียกว่าด้วยความกวนๆฮาๆแบบนี้เนี่ยนะฮะก็เลยทำให้ซีรีส์นูแปงเนี่ยได้รับความนิยมจากแฟนๆมากจนมีตอนที่เกี่ยวกับนูแปงถึงหกตอนในฉบับรวมเล่มตั้งแต่เล่มยี่สิบหกยันเล่มสี่สิบห้าแล้วก็มีแยกขายออกมาเป็นรวมเล่มแยกแบบนี้เลยด้วยสำหรับเวอร์ชันอนิเมะของซีรีส์นูแปงเนี่ยเหมือนจะมีแค่ตอนเดียวเลยนะครับก็คือตอนที่ชื่อนูแปงยงเซโทโจเดโซที่เป็นเรื่องราวที่ไม่มีในมังงะก็คือจะมีจอมโจรแบล็กชาโดหน้าอย่างกับโยชิลินเนี่ยมาขโมยอัญมณีไปทำให้ชินจัง เอ เค เอ นูแปงกับคาซาม่าคุงที่เป็นตำรวจเนี่ยต้องร่วมมือร่วมรักกันไล่จับโจรคนนั้นทีนี้ถ้าเกิดถามว่าเฮ้ยพี่ล้อเลียนแบบนี้ไม่โดนเล่นเหรอเนี่ยก็ต้องบอกว่าสบายมากเลยนะครับเพราะมังงะเรื่องลูแปงเองเนี่ยก็เป็นของบริษัทฟุตาบาชะที่ก็เป็นบริษัทแม่ของเรื่องชินจังฉบับมังงะเช่นเดียวกันเพราะงั้นก็ล้อได้ชิวๆอยู่แล้วมาที่อนิเมะเรื่องต่อมาที่โดนล้อนะครับก็คือเมตันเตโคชินหรือยอดนักสืบโคชินที่อันนี้ไม่ต้องอธิบายก็รู้เลยว่าเนี่ยมันล้อเรื่องโคนันการ์ตูนชื่อดังแง่ๆโผล่มาในตอนพิเศษที่ชื่อ Treasure Hunter มิซาเอะฉายเมื่อปี สองพั
1 19พันสอง ซึ่งก็เป็นตอนพิเศษ สี่ ตอนต่อเนื่องที่ฉายทางทีวีเท่านั้น โดยเรื่องราวก็คือมิซาเอะเนี่ยเป็นนักล่าสมบัติไล่ผจญภัยตามหาสมบัติต่างๆ แล้วมันจะมีอยู่ตอนหนึ่งนะฮะที่ครอบครัวโนฮาร่าเนี่ยเข้าไปในคฤหาสน์แห่งหนึ่งที่เกิดคดีขึ้น ก็เลยสงสัยกันว่าคนร้ายเนี่ยใช่จอมโจรชื่อดังคนหนึ่งหรือเปล่านะ ก็คือมันมีซีนสอบสวนสืบสวนนั่นแหละทำให้ครอบครัวโนฮาร่านะครับแต่งตัวคอสเพลย์เป็นนักสืบชื่อดังกัน มิซาเอะเนี่ยก็แปลงเป็นคินดาอิจิโคสุเกะนักสืบชื่อดัง ส่วนฮิโรชิเนี่ยก็แต่งตัวเป็นมัตสึดะยูซาคุจากละครนักสืบตันเตโมโนกาตาริ แต่ที่เด็ดดวงที่สุดเลยก็คือชินจังนี่แหละที่คอสเพลย์เป็นโคนันโดยใช้ชื่อว่าโคชิน ทั้งแต่งตัวใส่แว่นเหมือนโคนัน มีการใช้นาฬิกายิงยาสลบไปที่ฮิโรชิเพื่อทำให้หลับ แล้วก็ใช้โบเปลี่ยนเสียงอีกด้วย ทั้งโลโก้ BGM เนี่ยก็ทำล้อเลียนเหมือนเรื่องโคนันทั้งหมด และที่ฮาที่สุดเลยก็คือ ตอนที่ชินจังจะแปลงร่างเป็นโคชินเนี่ยนะครับ ชินจังเนี่ยไปลากนักเคเพื่อนมิซาเอะมาให้ช่วยบรรยายให้หน่อย สาเหตุก็เพราะในภาษาญี่ปุ่นเนี่ยคนพากย์เสียงนักเคก็คือคุณทาคายามะมินามิที่เธอก็พากย์โคนันด้วยนั่นแหละ จึงทำให้ฉากเนี้ยเป็นการ parody ที่หรูหราสุดๆไปเลย
じゃ、おけいおばさん、ナレーションよろしくお願いします。
たった一つの真実見抜く。見た目はごさい、頭もごさい。
お尻は臭い。
นอกจากนี้โคชินก็ยังโผล่มาอีกทีแป๊บหนึ่งในตอนธรรมดาที่ชื่อมิจจี้โนโมโตคาเรดะโซเป็นตอนที่มิจจี้เนี่ยมาปรับทุกข์กับครอบครัวโนฮาร่าเรื่องโยชิริน แล้วชินจังก็แปลงร่างเป็นโคชินอีกที พร้อมกับใช้ที่เป่าลมอัดกระดาษใส่ฮิโรชิพากย์เสียงเป็นฮิโรชินิทราเพื่อไขปริศนาอีกครั้งมาที่อนิเมะเรื่องต่อมาที่โดนล้อเลียนนะฮะ อันนี้เพิ่งไม่นานนี่เอง แถมโผล่มาแวบเดียวแต่โคตรดังเลย ก็คือในอนิเมะตอนที่ชื่อคาริพาคุจุยดะโซ ครูมัตสึสกะนะฮะ แกเงินเดือนช็อต ก็เลยจะเอาของไปขายบนเน็ต แต่ปรากฏว่าในบรรดาของเหล่านั้นเนี่ย ก็มีหนังสือของครูอาเกโอะที่ครูมัตสึสกะเนี่ยยืมมาแล้วลืมปนอยู่ด้วย แล้วก็ด้วยนิสัยของครูอาเกโอะเนี่ยนะฮะที่พูดตรงๆไม่ได้ ก็เลยไปขอให้พวกชินจังมาช่วยหน่อยตามสูตร แต่สิ่งที่เป็นไวรัลไปทั่วอินเทอร์เน็ตญี่ปุ่นเลยก็คือไอ้หนังสือเล่มที่ว่าเนี่ยมันจะมีชื่อว่าโอเอสึโนะยาอิบะหรือแปลประมาณว่าคนฟันเกที่ร้องไห้สะอึกสะอื้นและภาพของหน้าปกเนี่ยก็ตามชื่อเลยที่จะมีสาวน้อยฟันเกคนนึงเนี่ยร้องไห้อยู่แถมยังใส่ชุดกิโมโนการออกแบบโลโก้อะไรต่างๆเนี่ยก็ชวนให้นึกถึงอนิเมะเรื่องคิเมสึโนะยาอิบะดาบพิฆาตอสูรสุดๆเอาจริงๆไอเด็กที่ร้องไห้เนี่ยก็แอบคล้ายๆเนซึโกะอยู่เหมือนกันนะจนมี fan art ออกมาแบบนี้เลยทีเดียวและนอกจากนี้นะฮะก็มีอนิเมะบางเรื่องที่ถึงจะโดนล้อเลียนแค่แว็บเดียวไม่กี่วินะแต่ Impact สูงมากจนคนจำได้แม่นเลยเช่นเรื่องโจสิงสังเวียนเนี่ยก็โดนล้อสองสามครั้งอย่างฉากเนี้ยเนเน่จังก็ซ้อมต่อยตุ๊กตานี่อยู่แล้วไอจังก็เดินมาทั้งคู่ก็แปลงร่างเป็นตัวเอกนักมวยอย่างโจแล้วก็คนนักมวยทังเกะดันเปหรืออีกครั้งในตอนที่แปดร้อยห้าสิบหกจะมีฉากที่ชินจังเนี่ยกลายร่างเป็นทังเกะดันเปนี่อยู่แว็บนึงมีฉากหนึ่งที่เนเน่จังควงตุ๊กตามาสู้กับฮิมาวาริก็ล้อเลียนจากฉากที่อามุโรเลกับชาสู้กันจากเรื่องกันดั้มมีตอนหนึ่งที่ครอบครัวโนฮาร่าไปเล่นสกีแล้วก็มียิงเป้าในเกมเซ็นเตอร์เจ้าของร้านเนี่ยก็หน้าตาเหมือนตัวละครจากเรื่องโกโก้สิบสามมังงะอนิเมะระดับตำนานเกี่ยวกับนักทำให้คนอื่น เอช พี หมดโผล่มาให้คนฮาด้วยแป๊บหนึ่งรวมถึงในตอนที่ชื่อฟุคิยะเดชินเคนโชบุดาโซ
ครอบครัวโนะฮาร่าเนี่ยก็แข่งกันเป่ากระดาษใส่เป้ากันฮิโรชิเนี่ยก็มีแปลงร่างเป็นโกโก้อยู่แป๊บหนึ่งเพื่อโชว์ความแม่นยำด้วยและนี่ยังไม่นับของเล่นของชินจังที่โผล่มาเป็นประจำอยู่แล้วอย่างกันตั้มที่ก็คงจะล้อมาจากพวกซูเปอร์โรบอทอย่างมาชินก้าแซ่แต่ใช้ชื่อกันตั้มหรือหน้ากากแอคชั่นที่ก็คงจะล้อมาจากคาเมนไรเดอร์สักตัวหนึ่งหรือแม้แต่เรื่องโดราเอมอนที่ผมเคยพูดไปแล้วในคลิปนี้และก็อีกมากมายเลยนะฮะที่พูดทั้งวันก็อาจจะไม่หมดแต่ก็ทำให้รู้เลยว่าชินจังเนี่ยล้อเลียนพวกอนิเมะมังงะด้วยกันเยอะมากจริงๆทีนี้นะฮะมันจะมีอนิเมะอยู่เรื่องหนึ่งที่ดูไม่น่าจะเกี่ยวข้องกับชินจังได้เลยนะแต่ว่าชินจังเนี่ยล้อเรื่องนี้บ่อยมากก็คือเรื่องเซเลอร์มูนอย่างในอนิเมะตอนที่ชื่อแอคชั่นกาเมนนี่ไซไคเดโซจะมีฉากหนึ่งที่ชินจังดูทีวีและในทีวีเนี่ยก็จะมีสามสาวเซเลอร์ฟูนโผล่ออกมาแบบนี้แถมทั้งสามคนนี้ก็พากย์โดยคนที่พากย์เรื่องเซเลอร์มูนทั้งสามคนเลยใน the movie ภาคถล่มอาณาจักรผู้ใหญ่เนี่ยครูอนุบาลทั้งสามคนก็แต่งตัวเป็นเซเลอร์มูนแบบนี้รวมถึงมีฉากหนึ่งที่มิซาเอะทำท่าเซเลอร์มูนแบบนี้แล้วก็บอกว่าตัวแทนแห่งดวงจันทร์น่ะฉันจะลงทัณฑ์แกเองอีกซึ่งสาเหตุที่ชินจังล้อเรื่องเซเลอร์มูนบ่อยๆเนี่ยก็ไม่แปลกนะฮะเพราะสองเรื่องนี้ก็มีความสัมพันธ์กันลึกๆอยู่ทั้งฉายออกอากาศที่ทีวีอาซาฮีเหมือนกันเวลาเดียวกันแถมคนที่ให้เสียงภาษาญี่ปุ่นคูมัตสึสกะอย่างคุณโทมิซาวะมิจิเอะเนี่ยเธอก็พากย์เซเลอร์มาสคูอาเกโอะที่พากย์โดยคุณมิซึอิชิโคโตโนะเนี่ยก็พากย์เสียงให้เซเลอร์มูนเหมือนกัน
月に代わってお仕置きするわよ。そ、それは私のセリフ。
จึงทำให้ในเซเลอร์มูนภาค S นะครับตอนที่สิบห้าจะมีฉากที่จิบิอุสะเนี่ยเหมือนกำลังหาเพื่อนอยู่แล้วก็จะมีเด็กหนุ่มหล่อหน้าสวยคนนึงเดินมาแต่ปรากฏว่าเกิดอะไรขึ้นก็ดูเอาเอง
そうだぞ、悪いか。しっかりしろ。このおバカ。
เรียกว่าเป็นการล้อเลียนมาล้อเลียนกลับไม่โกงจริงๆ
อืมดูมาถึงตรงเนี้ยผมว่าพวกคุณคงจะใช้หน้าจอกันมาสักพักแล้วล่ะนะเอางี้พวกคุณลองเอานี่ไปใช้ดูนะฮะมันเป็นแว่นที่เหมาะกับคนที่ใช้หน้าจอนานๆก็คือแว่นของแบรนด์ Ophtus ที่ปกติเนี่ยเขาจะขึ้นชื่อทั้งเรื่องเป็นแว่นที่ support คนที่ใช้หน้าจอนานๆแล้วก็มีวัสดุที่โคตรยืดหยุ่นหักยากใช่ไหมแต่ทีเนี้ยวัสดุที่ว่าเนี่ยมันก็ดันไปอยู่ในแว่นทรงเกมเมอร์หมดเลยส่วนแว่นไลฟ์สไตล์เน้นแฟชั่นที่เขามีอย่างรุ่น Hover เนี่ยก็ไม่ได้ยืดหยุ่นแถมหักได้อีกแต่แล้วก็เหมือนสวรรค์มาโปรดนะครับเพราะ Ophtus เนี่ยเขาไปจับมือกับทีม space th dot co จนไปได้วัสดุที่มีชื่อ Nickel Titanium หรือชื่อในวงการวิทยาศาสตร์จะมีชื่อว่า Nitinol มาทำเป็นแว่นรุ่นใหม่ตัวนี้นะฮะ โดยมันมีชื่อรุ่นแว่นว่า Hover สองจุดศูนย์ ที่เขาจะยกเครื่องใหม่จากของเก่าหมดเลยนะ ทั้งวัสดุรูปทรง โดยก็เอา feedback มาจากคนใช้อย่างเราๆนี่แหละ ก็เลยทำให้แว่นตัวเนี้ยคุณจะใส่ตอนไหนก็ดูดีหมด จะหน้าคอมไปนอกบ้านเป็นแว่นแฟชั่นก็ได้ แถมยังบางเบาขึ้นด้วย ในขณะที่แข็งแกร่งกว่ารุ่นเก่าเยอะ แล้วก็ที่โหดจัดเลยนะก็คือ Ophtus เนี่ยเขาก็ใช้เทคโนโลยี Physical Vapor Deposition ที่คิดค้นโดย NASA เอามาเคลือบผิววัสดุเพื่อยืดระยะการหลุดลอกให้นานที่สุดด้วย ก็คือซื้อครั้งเดียวใช้กันยาวๆอ่ะนะฟังมาขนาดนี้แล้วเนี่ยถ้าสนใจซื้อก็ไปคลิกที่ลิงก์สั่งซื้อใต้คลิปได้เลยนะฮะหรือที่เห็นบนหน้าจอนี้ก็ได้เวลาซื้อเนี่ยก็ให้ใช้โค้ด cloudsphere ชื่อช่องผมนี่แหละก็จะได้ส่วนลดหนึ่งร้อยบาทด้วยนะครับอีอี
อ่ะเราดูฝั่งที่ parody พวกอนิเมะกันไปประมาณหนึ่งแล้วนะครับลองมาดูฝั่งพวกภาพยนตร์ฮอลลีวูดต่างประเทศกันบ้างดีกว่าที่ก็โดนชินจังล้อไปไม่น้อยเหมือนกัน อันแรกก็คือ Lord of the Ika Ring ที่อันนี้มันก็ชัดเจนอีกแล้วเลยว่าล้อเรื่อง Lord of the Ring ภาพยนตร์นิยายแฟนตาซีสุดโด่งดังแน่ๆ ซึ่งของชินจังเนี่ยจะเติมคำว่าอิคะที่แปลว่าปลาหมึกเข้าไปในหน้าคำว่า ring ก็เลยกลายเป็นคำว่าอิคะริงที่หมายถึงปลาหมึกทอดเป็นวงๆแบบนี้โผล่มาในรวมเล่มญี่ปุ่นเล่ม สี่สิบสามถึงสี่สิบสี่ ส่วนของไทยเนี่ยก็คือเล่ม ยี่สิบแปด โดยเนื้อเรื่องต้นฉบับของ The Lord of the Ring นะฮะก็อย่างที่เรารู้กันนั่นแหละคือพวกตัวละครหลักออกเดินทางเอาแหวนของจอมมารไปทำลายทิ้งส่วนเนื้อเรื่องฉบับ parody ของชินจังในมังงะเนี่ยก็จะมีคร่าวๆก็คือชินจังชนเผ่าช็อปบิดเนี่ยนะตกปลาหมึกได้แล้วก็จะเอาไปทำเป็นปลาหมึกทอดกินกันกับคาซาม่าคุงแต่ทว่ามีพ่อมดขาวชื่อแกนเด๋อเนี่ยมาห้ามแล้วก็บอกว่ามีวิญญาณของจอมมารชั่วร้ายที่ชื่อเดดเบิร์ดเนี่ยอาศัยอยู่ในปลาหมึกนั้นก็เลยทำให้ต้องรวบรวมพรรคพวกเอาปลาหมึกเนี่ยไปทิ้งที่หุบเขาที่มีปากเป็นแบบนี้และสุดท้ายคาซาม่าแล้วก็ชินจังเนี่ยก็ทำภารกิจทำลายปลาหมึกได้สำเร็จเรื่องราวก็จบลงที่คาซาม่าเนี่ยต้องลาชินจังไปดินแดนสวรรค์แบบซึ้งๆแต่ที่เนี่ยเจ้า Lord of the หมึก Lord เนี่ยนะครับเวอร์ชันอนิเมะกับมังงะเนี่ยต่างกันโคตรเยอะเลยนะเพราะของอนิเมะเนี่ยถึงเนื้อเรื่องจะเป็นการเอาปลาหมึกไปทำลายเหมือนกันแต่ตัวละครที่โผล่มาแล้วก็วิธีการดำเนินเรื่องเนี่ยก็ค่อนข้างต่างเลยคือในมังงะเนี่ยนอกจากชินจังคาซาม่าแล้วก็พ่อมดขาวแล้วเนี่ยนะก็ได้ชนเผ่าอื่นๆอีกสามคนมาร่วมเดินทางด้วยก็คือเผ่าเด็กแว้นอย่างชิโมซุนะอันนะหรือชื่อไทยก็คือจีจ้าท้าเจ็บจริงเผ่าไม้ไผ่อย่างหน่อไม้คุงแล้วก็เผ่าชายขอบอย่างริสลาดาชื่อไทยก็คือคุณพินอพิเทาแต่ในเวอร์ชันอนิเมะนะครับจะไม่มีตัวละครพวกนี้โผล่มาเลยมีแค่อันนะโผล่มาแป๊บนึงแต่เจ้าตัวไม่ร่วมเดินทางด้วยก็เลยกลายเป็นพวกเด็กๆแก๊งคาสึคาเบะทั้งห้าเนี่ยมารับบทผจญภัยแทนแถมตัวพ่อมดขาวเวอร์ชันอนิเมะก็เอามิซาเอะนี่แหละมาเล่นบทนี้โดยใช้ชื่อว่ามิซารินที่ก็เป็นแม่มดที่เป็นคนสาปให้จอมมารเนี่ยกลายเป็นปลาหมึกส่วนพ่อมดฝ่ายชั่วร้ายที่พยายามจะปลุกจอมมารเนี่ยก็เอาฮิโรชิมารับบทแทนนักวิทยาศาสตร์คนนี้ในมังงะแถมยังมีซีนใหม่ๆ original อีกมากมายเช่นมิซาเอะเนี่ยก็กลายสภาพให้ฮิโรชิเนี่ยกลายเป็นถุงเท้าแบบนี้รวมถึงตัวละครอื่นๆอย่างพวกคุณครูโรงเรียนอนุบาลทั้งสี่คนเนี่ยก็มาแจมเป็นตัวประกอบอีกมากมายพูดง่ายๆก็คือโครงเรื่องยังเหมือนเดิมนั่นแหละแต่พวกองค์ประกอบต่างๆเนี่ยก็เปลี่ยนไปจากเวอร์ชันหนังสือการ์ตูนเยอะพอสมควรเลยอันต่อมานะฮะอันนี้ก็จะเป็นตอนสั้นๆแค่สามนาทีที่ครูใหญ่หัวหน้าแก๊งอนุบาลเนี่ยบรรยายว่าเหล่าครูทั้งสามโยชินางะมัตสึสกะอาเกโอะเนี่ยจะคอยช่วยเหลือเหล่าเด็กๆราวกับพวกเธอเป็นนางฟ้าที่คอยปกป้องเด็กๆจนขนานนามว่าฟุตบะแองเจิลซึ่งนี่ก็ชัดเจนเลยว่าทั้งการ act ท่าการแสดงมุมกล้องการตัดต่อโลโก้อะไรต่างๆเนี่ยก็ล้อเลียนจากหนังเรื่อง Charlie Angel ในส่วนของ intro หนังแน่ๆรวมถึงในตอนพิเศษที่ชื่อ Treasure Hunter มิซาเอะที่บอกไปก่อนหน้านี้ที่ตัวเรื่องหลักมันก็ล้ออินเดียนาโจนอยู่แล้วนะแต่มันจะมีอยู่ตอนหนึ่งในนั้นนะฮะที่ล้อเรื่อง Project A ที่เฉินหลงเล่นเอาไว้เนี่ยก็เอามาแบบทั้งอย่างนี้เลยด้วยหรือจะเป็นอีกอันที่อันนี้ก็ล้อแบบมหากาพย์เลยก็คือเรื่อง Star Wars โดยในฉบับหนังสือการ์ตูนนะครับจะมีชื่อตอนว่าผจญภัยอวกาศกัปตันชินจังในฉบับรวมเล่มที่สิบเก้าภาษาญี่ปุ่นและของไทยเล่มสิบสองเรื่องราวก็คือกองทัพชั่วร้ายของอาคังเวเดอร์หรือชื่อไทยก็คือด่างเวเดอร์เนี่ยมียานอวกาศที่เหมือนเครื่องดูดฝุ่นไล่ดูดยานศัตรูเพื่อตามหาน้ำกระเทียมสกัดพิเศษแห่งกาแล็กซี่เจ้าหญิงกระเทียมที่รู้แผนนั้นก็เลยส่งเจ้าหุ่น ที อาร์ เอฟ เนี่ยออกไปขอความช่วยเหลือแล้วก็มาตกที่ยานครอบครัวโนฮาร่า ซึ่งบ้านชินจังเนี่ยที่ชินจังเองก็บังเอิญมีพลังจิตอ่ะก็เลยตกกระไดพลอยโจรต้องไปช่วยเหลือเจ้าหญิงกระเทียมเพื่อไม่ให้ด่างเวเดอร์เนี่ยเอาน้ำกระเทียมนั่นไปได้นั่นเองทีนี้พอสู้กันไปสู้กันมาตอนจบเนี่ยพี่ด่างเวเดอร์ของเราก็พ่ายแพ้เพราะไปกินยาถ่ายขนาดแรงจนหมดแรงแพ้ในที่สุดซึ่งในระหว่างเรื่องนี้นะฮะก็จะมีตัวละครอาวุธหรือพวกยานอะไรต่างๆเนี่ยที่ล้อเลียนเรื่อง Star Wars อย่างมากมายแม้จะไม่มีการพูดถึง Star Wars เลยก็ตามแม้แต่คำว่า Wars ยังไม่มีเลยมีแค่ฉากเดียวที่ใกล้เคียงที่สุดก็คือด่างเวเดอร์เนี่ยงัด lightsaber ออกมาแล้วมิซาเอะก็พูดว่าอ่ะอันนี้เคยเห็นมาในหนังแล้วแค่นั้นทีนี้พอเจ้าตอนนี้มาดัดแปลงเป็นเวอร์ชันอนิเมะนะครับเขาได้ใช้ชื่อตอนพิเศษไปเลยว่า Crayon Wars ทั้งการเปิดตัวโลโก้ชื่อเพลงอะไรพวกนี้ก็ไม่ซ่อนๆเลี่ยงๆแบบสมัยมังงะแล้วรวมถึงเนื้อเรื่องตัวละคร setting อะไรเนี่ยก็เปลี่ยนจากเวอร์ชันมังงะเยอะพอสมควรเลยนะฮะคือในแง่เนื้อเรื่องเนี่ยตัวร้ายอย่างไอเวเดอร์เนี่ยก็มาตามหาน้ำกระเทียมพิเศษเหมือนเดิมนั่นแหละแต่ของอนิเมะเนี่ยเรื่องราวมันเกิดจากบ้านโนฮาร่าเนี่ยขับยานเล่นอยู่ดีๆแล้วก็โดนอุกกาบาตชนทำให้ทุกคนในครอบครัวเนี่ยกระจัดกระจายไปตามดาวต่างๆฮิโรชิก็ตกดาวชั่วร้ายกลายเป็นตัวร้ายเวเดอร์นี่มิซาเอะก็ตกดาวกระเทียมไปเป็นเจ้าหญิงกระเทียมชิโร่ก็โดนดัดแปลงเป็นหุ่นยนต์ฮิมาวาริก็โดนแปลงร่างให้เป็นทารกยักษ์ส่วนชินจังแล้วก็ปู่ไปตกดาวทะเลทรายกลายเป็นเหล่าเจไดที่ดูก็รู้ว่าล้อลุคสกายวอล์กเกอร์แล้วก็โอบิวันแน่ๆแถมตัวร้ายใหญ่สุดก็เปิดมาเป็นครูใหญ่อีกพูดง่ายๆก็คือเวอร์ชันอนิเมะนะฮะก็จะเอาพวกเหล่าตัวละครหลักๆรวมถึงพวกเหล่าแก๊งเด็กคาสึคาเบะบุริบุริซาเอมอนเนี่ยเหล่าเนี้ยมาเล่นบทโน่นบทนี่หมดไม่มีตัวละคร original แบบมังงะเลยแม้แต่ตัวเดียวแถมยังมีความเป็น original ของตัวเองด้วยการเพิ่มฉากดวล lightsaber ที่มีวิธีการจับที่สุดยอดซะเหลือเกินแบบนี้เข้าไปอีกจนสุดท้ายเรื่องราวก็จบลงที่ทุกคนเนี่ยก็ความทรงจำกลับมาเพราะถุงเท้าฮิโรชิแล้วก็จบอย่าง happy ending น่ารักยิ้มยิ้มเหม็นๆกันไปและนอกจากอนิเมะกับภาพยนตร์แล้วนะครับชินจังเนี่ยก็ล้อเลียน parody พวกผลิตภัณฑ์สินค้าแบรนด์หรือแม้แต่บุคคลที่มีในโลกจริงด้วยนะเอาทุกทางเลยเช่นร้าน Starbucks เนี่ยก็แปลงหนีลิขสิทธิ์เป็น Starbucks Coffee ไอติม Häagen-Dazs เนี่ยก็แปลงเป็น Bargain Daz ทามากอจิเนี่ยก็แปลงเป็นโคโดโมจิมีร้านสะดวกซื้อที่ชื่อเซบอนอีเลบอนในอนิเมะตอนที่ชื่อฟุตาริโนจิจังโนไทเคสึดะโซจะเป็นตอนที่ปู่กับตาของชินจังเนี่ยแข่งกันซื้อของขวัญไปเอาใจฮิมาวาริฝั่งตาก็ซื้อตุ๊กตาหมีส่วนปู่เนี่ยก็ไปซื้อตุ๊กตาที่ชื่อมิกะจังมาแข่งซึ่งมิกะจังที่ว่าเนี่ยก็คงจะล้อมาจากตุ๊กตาริกะจังตุ๊กตาสินค้าชื่อดังอารมณ์บาร์บี้ฝั่งญี่ปุ่นที่ก็มีประเภทสินค้ามากมายในเรื่องก็จะมีทั้งชุดแมนชั่นชูรักของมิกะจังโตเกียวโดมของมิกะจังโผล่ออกมาที่อันนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าริกะจังจริงๆอ่ะมีแบบนี้ไหมนะหรืออันนี้ก็ฮาดีในอนิเมะตอนที่ชื่อเซตไตนิมาเคลาเลไนซักกาไทเคสึดะโซจะมีการแข่งฟุตบอลกันของเด็กกลุ่มทันตะวันแล้วก็กลุ่มกุหลาบที่นำโดยชีต้าซึ่งในทีมของชีต้าคุงเนี่ยก็จะมีตัวละครตัวนี้นะฮะที่มีชื่อว่าเนมารุโผล่ออกมาก็คงจะล้อมาจากเนม่านะฟุตบอลชื่อดังหรือเจ้านี้ก็ชื่อโรนันทาโร่ที่ก็ล้อมาจากโรนัลโด อาร์ เซเว่น แถมตาโกใส่หมวกเนี่ยก็มีชื่อว่าฟูรุบายาชิก็คงจะล้อมาจากวากาบายาชิจากเรื่องกัปตันซึบาสะนั่นแหละแต่อันที่เด็ดที่สุดเลยก็คงจะเป็น parody ห้างสรรพสินค้าที่มีชื่อว่าซาโตโคโคโนคาโด ห้างที่ครอบครัวโนฮาร่าเนี่ยไปเยือนอยู่บ่อยครั้งที่มิซาเอะไปกินฟรีแล้วก็ต่อรองราคาของนั่นแหละซึ่งเจ้าห้างนี้นะครับก็ล้อมาจากห้างที่มีอยู่จริงๆซึ่งก็คือห้างอิโตโยคาโดที่มีอายุร่วมร้อยกว่าปีแล้วโดยจะมีสัญลักษณ์โลโก้เป็นนกพิราบสีแดงผสมสีฟ้าแบบนี้ส่วนในเรื่องชินจังเนี่ยก็จะแปลงโลโก้เป็นค้างคาวแทนแล้วคืออยู่ๆเอาแบรนด์ระดับเนี้ยมา parody แบบนี้จะไม่โดนเล่นเหรอยิ่งเวอร์ชันอนิเมะเนี่ยก็ใช้สีแดงสีฟ้าแบบเดียวกับห้างจริงๆเลยด้วยปรากฏว่ากลับกันเลยนะฮะ เพราะเมื่อปี สองพันสิบเจ็ด เดือนเมษาเพื่อเป็นการเฉลิมฉลองชินจังครบ ยี่สิบห้า ปี ที่ห้างอิโตโยคาโดสาขาคาสึคาเบะในโลกจริงๆเนี่ยมีการเปลี่ยนโลโก้ของห้างเป็นชื่อแบบในเรื่องชินจังโลโก้ก็เปลี่ยนเป็นรูปค้างคาวแถมยังมีรูปชินจังโผล่มาแบบนี้ด้วยในห้างก็มีโซนหนึ่งที่ขายผลิตภัณฑ์ของชินจังทั้งหมดเลยด้วยเรียกว่ามีไม่บ่อยนะครับที่ parody มานานซะจนแปลสภาพให้กลายจาก parody เนี่ยเป็น collab กันได้แบบนี้สุดยอดจริงๆอ่ะที่พูดมาทั้งหมดนะฮะก็จะเป็นในส่วนที่มีการล้อเลียนในเวอร์ชันหนังสือการ์ตูนแล้วก็อนิเมะเวอร์ชันปกตินะครับแต่ทีนี้มันก็จะมีอีก section หนึ่งของเรื่องชินจังเนี่ยที่ก็มีการ parody รวมถึงมีการ homage สื่อดังๆอยู่แบบค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวซึ่งก็คือพวกชินจัง the movie ทั้งหลายโดยผมจะขอหยิบมาพูดสักนิดละกันคลิปจะได้ยาวขึ้นเอ้ยจะได้ครบถ้วนมากขึ้นแต่เอามาหน่อยเดียวละกันนะฮะเพราะถ้าเอามาทั้งหมดเนี่ยยาวแน่ๆแถมคนไทยอาจจะไม่ค่อยได้ดูชินจัง the movie กันสักเท่าไหร่ด้วยมั้งอันแรกนะครับก็ใน The Movie ตัวแรกที่ชื่อหน้ากากแอคชั่น versus จอมมารขาเว้าสูงซึ่งจริงๆเนี่ยมันก็เป็นตอนพิเศษตอนนึงในต้นฉบับหนังสือนั่นแหละแต่พอมาเป็นอนิเมะเนี่ยเขาก็ปรับเอามาขยายทำเป็น The Movie ซะเลยซึ่งในเรื่องนะครับไอ้แก๊งขาเว้าสูงเนี่ยจะมีท่าทักทายประจำตัวก็คือเอามือสองข้างแยงลงมาพร้อมกับงอเข่าซึ่งมันก็เป็นท่าที่คุณคิตาโนะทาเคชิตำนานตลกพิธีกรของญี่ปุ่นชื่อดังชอบทำและเอาจริงๆท่านี้คุณคิตาโนะเนี่ยแกก็ได้แรงบันดาลใจมาจากนักยิมนาสติกที่ชื่อนาเดียโคมาเนจิอีกทีนึงเพราะมันก็จะมีบางจังหวะที่นักยิมนาสติกเนี่ยจะทำท่าประมาณนี้พอดีคุณคิตาโนะเห็นเนี่ยก็เลยเอามาทำตามจนโด่งดังแล้วชินจังก็เอามาล้อเลียนอีกทีหนึ่งนั่นเองใน The Movie ภาคอุงโกคุไซโนยาโบจะมีฉากที่ชินจังเล่นเกมซึ่งตัวจอยเนี่ยนะฮะถึงสีจะเป็นแบบซุปเปอร์ฟามิคอมเนี่ยแต่ลักษณะปุ่มจำนวนปุ่มเนี่ยนะก็คงจะเอามาจากจอยเครื่องเมกาไดฟ์แถมเกมที่เล่นเนี่ยก็คงจะล้อมาจากเกมต่อสู้ชื่อดังในตอนนั้นอย่างพวก Street Fighter หรือไม่ก็ King of Fighter สักเกมนั่นแหละใน The Movie ภาคอังโคคุธรรมธรรมไดซุยเซคิจะมีนักรบชั้นสูงเจ็ดคนที่คอยปกป้องตระกูลตระกูลหนึ่งในเรื่องซึ่งก็คงจะอิงมาจากเรื่องเซเว่นซามูไรของผู้กำกับอากิระคุโรซาวะอีกภาคอย่างบุตะโนฮิซึเมะไดซักเซนจะมีตัวละครตัวหนึ่งที่มีชื่อว่ามนุษย์กล้ามโผล่มาที่หน้าตาการแต่งตัวเนี่ยก็คล้ายๆอาโนชวาสเนเกอร์แถมนักพากย์เนี่ยนะก็ได้คุณเกนดะเทโชที่ก็พากย์เสียงอาโนภาษาญี่ปุ่นเนี่ยมาพากย์ให้อีกก็คือล้ออาโนดาราดังเต็มๆเลยก็ประมาณนี้แล้วกันเนาะสำหรับภาค The Movie ก็ถ้าเกิดมีใครสนใจอยากดูคลิปเวอร์ชันชินจัง The Movie นะฮะล้อเลียนอย่างเดียวเลยเนี่ยนะก็อย่าลืม